สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Elle Channel นะครับ ผมจะมาขายของให้เพื่อนๆดู นี่คือการฟาร์ม การฟาร์มแบบสิบชั่วโมงของผมที่ผมฟาร์มมา เฮ้ย ไม่ใช่หน้านี้ นี่นี่นี่คือสิบชั่วโมงที่ผมฟาร์มมานะครับ นี่นี่เลยครับ เดี๋ยวผมมาจะขายของให้เพื่อนๆดูว่ามันจะได้ทั้งหมดกี่ เอ็ม นะครับ ไปดูกันครับ โอเคครับ นี่ครับ ผมก็มาดึงของออกไปขายก่อนนะ จะดูดิว่ามันได้เท่าไหร่ ผมจะทำให้เพื่อนๆดูไงว่าแบบฟาร์มแบบของของไม่ค่อยดีมากของแบบงบน้อยๆมันจะได้เท่าไหร่กัน เดี๋ยวผมเก็บเงินตรงนี้ก่อนนะเฮ้ยโอเค นี่คือในตัวผมไม่มีเงินสักบาทแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขายหมดนี่เลย ดูดิมันได้สักเท่าไหร่กัน นี่สองล้านแล้วนะครับ ดูดิมันจะได้เกิน ยี่สิบ เอ็ม หรือเปล่า แต่เอาจริงๆนะ มันของแบบเนี้ยมันอยู่ที่ดวงด้วย เพราะว่าว่าเราแบบ steal ได้ไอเนี่ยเฮอริเคนเนี่ยชูริเคนดิ ไม่ใช่เฮอริเคนใช่ปะเขาเรียกอย่างงี้ปะนี่สี่ล้านแล้วนะทุกคน ที่ผมทำแบบเนี้ยคือจะได้เห็นนะว่าสิบชั่วโมงเท่าไหร่แล้วก็คิดว่าหารคิดเป็นกัมอ่ะคิดเป็นเร่งอ่ะไม่ได้คิดเป็นกัมดิเพราะว่าผมไม่ได้กดกัมคิดเป็นเร่งว่าจะได้เร่งละกี่บาทสำหรับคนคนแบบงบน้อยๆงบไม่มากแต่คือมาฟาร์มมาฟาร์มก่อนแล้วทำของไปตั้งตัวอะไรแบบนี้ครับขายให้เห็นกันไปเลยนี่ หก เอ็ม แล้วนะได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ที่เยอะนี่น่าจะเยอะที่แหวนเนี่ยดูดิ น่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าอันอะ เดี๋ยวผม เปิดไอ้นี่แป๊บกดแบบนี้ผมเหนื่อยเลย ผมเปิดตัวช่วยแป๊บ แป๊บนะทุกคน นี่ นี่ตัวช่วยผม ไม่งั้นคลิกกันเหนื่อยอ่ะ อ่าแล้วก็เบรก นี่ได้อีกสองล้านเก้าล้านแล้วนะดูดิได้เยอะนะ แต่ผมบอกเลยนะอยู่ที่ความขยันด้วยนะเพื่อนๆอ้าว แป๊บนะ อยู่ที่ความขยันด้วยนะครับ ดูดีจะได้เท่าไหร่กัน อืม หนึ่งจุดห้าเท่าไหร่อะสิบล้านแล้ว ผมบอกก่อนนะทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะทุกคนเพราะว่า ของแบบเนี้ยมันอยู่ที่ดวงเว้ย ด้วยความที่ว่าเวลเราเยอะด้วยไงแล้วแบบ โอกาส drop มันก็ลดไปเยอะครับ เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหม แป๊บนะผม ผมเปิดไอ้นี่ช่วยคลิกด้วย ไม่งั้นแบบ คลิกกันเหนื่อยครับ นี่ สิบสามล้านแล้ว เดี๋ยวยังมีดอกเหลืองกับดอกขาวอีกนะ มาดูกันมาดูกัน นี่อีกสิบห้าล้าน สิบหก สิบหกแล้วนะครับ นี่สิบแปด นี่คือตัวที่ผมไปฟาร์มนี่คือแบบของแบบ เน่าเน่าเน่าเลยนะ ของไม่ได้ดีแบบ ไม่ได้ดีแบบเท่าแบบโคตรโหดอะถ้าแบบเท่าโหดคิดดูดิจะขนาดไหน นี่อวยปะ อวยตัวเองปะ นี่ทีนี้ก็มา ดอกเหลืองนะ อ่ะทีเท่านี้ก่อนแล้วกัน นี่ สี่ เอ็ม เพื่อนๆดูดิ ดูดีเดี๋ยวไปขายดอกขาวนะ ยี่สิบแปด เอ็ม เลยนะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวผมจะขายร้านนี้นะ อุ้ย เปิดผิดครั้ง อุ้ย มันหนักขนาดนั้นเลยวะ โอเค ทีละแปดร้อย ปุ๊บ อ้าว อ้าว โอเค ขายร้อยสิบไปได้ เราไม่ซีเรียส แค่ห้าบาทเอง นี่ เราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว นี่ เป็นบอทเปล่าวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย เพื่อนเพื่อน สามสิบ เอ็ม อะครับ บอทชัวร์เลย เนี่ย บอทชัวร์เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ทั้งหมดนะครับ ได้ สามสิบ เอ็ม ครับ ครับ สามแสน ผมตีเป็น สามสิบ เอ็ม เลยนะ นี่คือผลประกอบการ อ่า สิบเร่งของผม ก็ประมาณ เอ้ย ไม่ใช่สิบเร่งดิ ยี่สิบเร่ง ก็ตีเป็นว่าเร่งละหนึ่งชั่ว เอ้ย เร่งละครึ่งชั่วโมง ก็เป็น อ่า สิบชั่วโมง ก็ตก สามสิบ นาทีได้ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ครับ ทั้งหมดที่ผมฟาร์มมา นี่ครับ คือผลประกอบการทั้งหมด นี่เลยครับ สามสิบ เอ็ม ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรืออยากรู้อะไรพิมพ์ข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ